สองซองมาสั่น
คอยหาต้นไม้จับไว้กันประท่าคอยดีใจประท่าหลงถอนต้นไม้เพื่อน เอาไอ้จังไหนก็ได้ว่าแต่มันจะให้หัวใจไว้ก็พอ
เออ ครับมันจะได้รุ่น3ทีมเนี่ยนะ
บ่ติเอาแล้วแต่
เอาชมเชยเอาชมเชยก่อน
เอาพ่อใหญ่สมเชยก่อน
เพราะว่ามีอยู่เท่าไหร่ไอ้ทั้งหมด
ทั้งหมดเก้าคณะครับไปแล้วคณะเหลือแปด
เก้าคณะ คันเขาเอาออกไป6กับที่เหลือ3กับที่เหลือที่1ที่ 2ที่3เนาะเอารางวัลชมเชยก่อนนะครับรางวัลชมเชยนะครับได้แก่ขวัญใจวังน้ำขาวครับ
เหลือสาม วังน้ำขาวเรียนเชิญครับ
วังน้ำขาว
คณะไหนเนาะวังน้ำขาวเนี่ย
เรียนเชิญคุณครูอรัญญาสุขเกษมนะครับเป็นผู้มอบรางวัลเป็นคุณครูเดี๋ยววันนี้เป็นกรรมการเดี๋ยววันนี้
แมนเพราะว่าหน้าที่มันแล้ว
เอาให้เฮาในหลังมอบมันจังแล้วง่ายโลดนะครับ เพราะว่า
มาทั้งพี่ก็ได้ครับมันจะไง
ผู้นำมัน ครับ งานออกมานี่ละ
ขึ้นทั้งพี่โค้งขึ้นทั้งพี่ก็ได้มันจังบ่ไกล
ขวัญใจวังน้ำขาว
ก้าวสูงสูงโลด ย้วยบึ่มนั่นล่ะบู๊สุดยอด ผู้ที่สองก็เฮ็ดเป็นเว้ย แสดงว่าผู้แรกพาเฮ็ด ยายนี่เฮ็ดเต้นสองขาได้เนี่ยมันกบเด้ ถ้าเรามีหอดต้นไม้จับขึ้นคักเทวะ พี่น้องคอย
ครับ
มีแต่ผู้งามๆนะครับใครดอกมือนี่แดดบ่ฮ้อนคิ้วก็บ่ตกแป้งก็บ่หูมือนี่งามเบิดมือนี่ โอ้ยฝนก็ลบออกแล้วเนาะคันถึงแดดนี่เหงื่อออกว่าที่ย่อยโยดโยด
ครับตอดบ้างพี่แม่
เอาเลื่อยโซ่วะสิเอามาให้
ขยับมานิดนึงครับจะได้ถ่ายรูปสวยงาม
โอ้ยพ่อไทยก็งามนี่แล้วล่ะ
ได้กระติบเขาได้เงินรางวัล
เป็นรางวัลนะครับเป็นสินน้ำใจจากสำนักสงฆ์อคธรรมโม
ครับเอายิ้มแม่
มอบให้ พี่ให้น้องคณะสารพันนะครับ ซึ่งอีกคณะนี้แล้วก็อีกคณะหนึ่งจะเป็นคณะปิดท้ายรายการนะครับ ค่อยไปเด้อครับ รู้สึกว่าจะได้ดับหน้าอีกแล้วล่ะไม่ได้เกี่ยวหรอกเข่าเบิ้งละ สุดก็สวยงามนะครับพี่น้องทางบันม่วงนะครับบางน้ำขาว มาในชุดสีอย่างน้อยข่อยเห็นตาบอดสีอยู่ประเทศนี้ รู้ว่าตามีดำๆกับแดงๆต้องถามคุณครูเพิ่นผู้เพิ่นรู้จักเนาะ จ้า คุณครูก็จะไม่มีใส่ดีเนาะยกก่อนเลยเว้ย แต่ว่าอยู่ดอก แต่ว่าคาดการว่านะครับรางวัลเท่าเหลือหลายเป็นกระติบเขานะครับเพราะว่าเข้าเจ้าหนี้ไปแล้ว ไอ้ผู้ใดเนาะมาปั่นอาจารย์บุญเยอะเอ้ยอย่าเพิ่มเมื่อมาปั่นทิพเขาไอ้นะ แต่ว่าเราใส่มันนี่ก็จะไม่นำล่ะต้องใส่เต็มกระติบแล้วล่ะ โอ้ยจะเป็นมางามแท้สะอ่อนว่อนศาสตร์เจ้าของเลยเนาะ ย่างบ่งามคือเพิ่น แย่ๆกันจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่ามันมีเต็นหน่อย อันไหนก็53ก็คุณว่าชัดเจนอยู่พี่น้องทั้งอำเภอเมืองบึงกาฬ เพิ่นว่าข่อยบอกแล้วคือบ่ซื้อเขาจะว่า คณะสุดท้ายนี่สิเป็นคณะทั้ง หลวงพ่อท่องอยู่พระอาจารย์ท่องอยู่นะครับเป็นพี่น้องทั้งบ้านโพนละคันแมน อันผู้ปวดเหี่ยวไปเหี่ยวหรอบ่ อย่าไปเฮ็ดเปียกใส่หันว่าจะว่าน้ำห้างลิ้นใส่บ่ไหวเด้ ก็ได้ยินนี่เด้อเว้ากันอยู่บางยานี่หูข่อยก็บ่หนวกคนใดได้หนวกเครื่องเดียวนึงไปเอาเงินคนพิการก็บ่ได้นะครับ เอาว่ายังใส่อีกข้างนึงอยู่ว่าซั่นว่า ฉะนั้นแล้วให้มันหนวกสองข้างจังสิมาเอาว่าซั่น เรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ พวกดิฉันคณะสรภัญญ์ ขวัญใจวังน้ำขาว มาจากบ้านวังน้ำขาว ตำบลดงมะทองไต อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร จะมาขับร้องสรภัญญ์มือนี้ร่วมสามกลอน กลอนที่หนึ่ง มาลาบูชาคุณ กลอนที่สองพุทธประวัติ กลอนที่สาม พญากรล่า เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ผู้ สูงสุดใน โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม อันน้อมนำเกิดปัญญา มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ ดำรงศาสนา มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณบิดา คุณมารดา ที่เลี้ยงมา มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา ครูผู้สอน ผู้ เขียนกลอนสารพัน ดอกไม้เก็บใส่ขัน ตั้งเต็มพานอยู่สนลอน ปวงข้า ประนมก่อน จงถาวรทุกองค์เทิน ปวงข้า ประนมกร จงถาวรทุกองค์เถิด พี่น้องเอ๋ย 2,000 ปีที่ล่วงพ้นสัตว์โลกในสากลบ่หนพอแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้พ้นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปมือทุกด้านเพิ่นเห็นปองของกรรม จึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดหอน ลองฟังกลอนตามคันสารพันสิขอกล่าว ประวัติขององค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้า ตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ๋ย เชิญรับฟังสารพันจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธ องค์ สิทธัตถะพระนามเดิมพระองค์ เชื้อสากาย วงศ์วรรณองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลพา เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุโธทนะ กับพระนางสิริมามายา เสด็จกราบเทวทาถึงสวนลุมพินีวัน ประสูติวันศุกร์ขึ้น15 ค่ำ วันเพ็ญเดือนหกตรงกาสีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงประสูติได้ เพียงเจ ราตรี พระนานางประชาบดีโคตมี รักดังชีวีเฝ้าห่วงใยอาทร พอถึงตอนได้16พระชันษา ทรงได้คู่วิวายโสธรา พิมมา ทรงครองผู้29พระชันษา ทรงได้บุตราคู่บุญญาปราหุล ทรงไว้บุญในห่วงพระหทัย เสด็จไปเห็นคนแก่เจ็บตาย เสด็จออกบวชกับนายชั้นในราตรี กันทกาภาชีอโนมาฟังอาที พระกายีทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป6 ปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ที่ใต้ต้นโพริมฝั่งเนรัญชารา แสดงธรรมโปรดสาทั่วลา ทั้งปวงประชา ทั้งพระวงศานุวงศ์ ทรงประกาศเผยแพร่และดำรง กิจของพระองค์45 พรรษา ทรงพระชนถึงวัยชารา80พระชันษา พระองค์ทรงปลงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรังภูเมืองกุสินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดา กล่าวอำลาพระอานนท์ พระตถาคตเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ ถึงเวลาของเฮาสิอยู่ไปบ่มีได้ สาวกเอ้ยให้สังวรเอาไว้ สังขารคนนั้นบ่เที่ยง วายากรรมาสังขาราอนิจจาบ่เที่ยงมัน คือร่างเสื่อมสลาย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้จางหางลวงหายไป อย่ามามัวอาลัย แม่นไผบ่หนีพ้น บำเพ็ญตนแสวงสร้างทางพระธรรมไม่คือว่า พุทธศาสนา สิวางไว้ให้ อนุนทาน ให้รับเอา ให้รับเอา โอ้ยโอ้ยนา พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน วันเพ็ญเดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธขนานนามวันวิสาขบูชา ผิดพลาดนั้นโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ เชิญสดาฟังกลอนสุดท้าย สารพันจะได้ร้อยเรียงอำลา สวากขา ตา ตา ที่คุณายโยคา วาเสนาไสโย ดีเกินทำบ่มี แล้ว งามเกินทำบ่มี แล้ว งามเกินแก้วพลอยนินเพชรทองคำว่าลำค่า บ่ทองงามนอเลิศลำประธรรมเจ้านอผัว ทอง ดีใดล้ำเลิศประเสริฐในปัทภีงามใดในมีที่แห่งโลกโลกา ไม่เท่างามพระธรรมขององค์พระสัมมา ไม่มีวันโรยรางามสง่าไปชั่วกาล ทุกสิ่งพระองค์ทรงตรัสล้วนเป็นสัจธรรมให้ลาเว้นบาปกรรมหันมาทำความดี ถือศีลสมาทานเป็นมงคลชีวิต ข้ามพ้นห่วงอเวจีตามวิธีองค์ศาสดา องค์พระพุทธเป็นผู้นำองค์พระธรรมเป็นแผนที่มีพระสงฆ์ช่วยชี้นำทางพาไปข้ามนาวาสงสารผ่านพยันตราย โชคดีนะเราจึงได้เกิดใต้ร่มพระพุทธคุณ สังขารคนไม่รอท่ากาลเวลาไม่คอยใครอย่าปล่อยให้ล่วงเลยไป เดี๋ยวจะสายเกินการ มาเถิดชาวพุทธมาตั้งใจบำเพ็ญทาน ปฏิบัติตามขั้นดังพระองค์ได้ตรัสมา จะได้ดีทั้งกายจะได้งามทั้งใจดีวาจากายใจงามถ้อยคำการิยา เราจงงามด้วยธรรมขององค์พระสัมมา มีสติที่ล้ำค่ามีปัญญาและปฏิภาณ เวลาจำกัดถึงปัจฉิมมากลอนขอกล่าวพุทธาสุนทรสัจธรรมแห่งโลกา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ ขอกล่าวคำอำลาท่านศรัทธาเท่านี้แล
สวดสวดนี่บ่เพิ่นว่าถึงพริกถึงขิง แซ่บนั่นกับแซ่บนี่ โอ้สุดยอดเลยครับ นักใจน้ำท่านมาอาจารย์มหาทองอยู่เด้บัดนี้